คลิปนี้เปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์เรื่อง A Nightmare on Elm Street เมื่อความฝันกลายเป็นความจริง และถ้าคุณตายในความฝัน มันก็กลับส่งผลกระทบถึงชีวิตจริงของคุณเช่นเดียวกัน ในรายการ Horror Characters The 13 HRD Horror Document ก็จะขอนำทุกท่าน ย้อนประวัติเรื่องราวความเป็นมาของหนึ่งในไอคอนตัวละครสยองขวัญแห่งยุค ปีศาจผู้ที่จะมาตอนที่คุณหลับเข้าไปในฝันและฆ่าคุณอย่างโหดเหี้ยม กับ Freddy Krueger จาก A Nightmare on Elm Street นิ้วเขมือบแห่งถนนเอม A Nightmare on Elm Street ออกฉายบนแผ่นฟิล์มครั้งแรกเมื่อปี 1984 เล่าเรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เริ่มมีความฝันแปลกๆ เกี่ยวกับชายที่มีใบหน้าและแผลจากไฟไหม้ ใส่เสื้อลายสีแดงเขียว สวมกรงเล็บอันแหลมคมสี่ด้าม พร้อมกับหมวกใบเก่าที่สลักชื่อว่า Freddy Krueger ทีน่าแกรี่ได้นำความฝันประหลาดนี้ไปเล่าให้กับแนนซี่ทอมสันและเกนแลนซ์เพื่อนรักของเธอฟัง ว่าเธอกำลังถูกไล่ฆ่าจากชายคนนี้อยู่ ก่อนที่ทุกคนจะดูเหมือนกับว่าจะจำความฝันได้พวกเขาก็ฝันถึงชายคนเดียวกัน ต่อมาทีน่าถูกฆาตกรรมขึ้นมาจริงๆ แนนซี่เริ่มโดนเฟรดดี้มาคุกคามในฝันเป็นลำดับถัดไป แต่ด้วย skill นางเอกทำให้เธอรอดมาได้ทุกครั้ง แต่ทว่าเฟรดดี้มันก็ได้ฆ่าเด็กวัยรุ่นในเมืองไปเรื่อยๆ จนแม่ของแนนซี่ยอมเปิดเผยความจริงว่า Freddy Krueger นั้นคือฆาตกรต่อเนื่องที่ชอบฆ่าเด็ก แต่ว่ามันหลบหนีไปได้ พวกเขาจึงได้จุดไฟเผาสถานที่ที่มันกบดานอยู่จนตายทั้งเป็น แต่บัดนี้วิญญาณของมันได้กลับมาเพื่อแก้แค้นแล้ว แนนซี่พยายามวางแผนจัดการเฟรดดี้ทุกวิถีทาง ด้วยการดึงมันออกมาจากความฝันและฆ่ามันอีกครั้งในโลกของความเป็นจริง แต่ถ้าว่าสุดท้ายก็เหมือนว่าเธอจะจัดการกับเฟรดดี้ได้ แต่กลับกลายเป็นว่าเธอจะต้องตกอยู่ในความฝันร้ายนี้ไปตลอด A Nightmare on Elm Street เป็นภาพยนตร์สยองขวัญอเมริกันที่ออกฉายในปี 1984 เขียนบทและกำกับภาพยนตร์โดยเวส เครเวน เป็นภาพต้นกำเนิดของแฟรนไชส์หนังสยองขวัญชื่อดังอย่างนิ้วเขมือบ นำแสดงโดยโรเบิร์ต อิงลันด์ในบทบาท Freddy Krueger และจอห์นนี่ เดปป์ซึ่งถือเป็นภาพยนตร์เปิดตัวเรื่องแรกในชีวิตนักแสดงของเขา A Nightmare on Elm Street นั้นมีจุดกำเนิดที่นำหลายอย่างมาผสมผสานเข้าด้วยกัน ทั้งเรื่องของข่าวใหญ่ในช่วงปี 1970 เกี่ยวกับสงครามและผู้ลี้ภัยชาวเอเชียที่ลี้ภัยไปยังอเมริกาเนื่องจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ พวกเขาล้วนฝันร้ายกันตลอดเวลา หลายคนไม่ยอมหลับยอมนอน และบางคนก็เสียชีวิตขณะนอนหลับไปได้ไม่นาน ซึ่งถือเป็นการเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ในยุคนั้นต่างมึนงง และเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Asian Death Syndrome และทั้งเรื่องของเพลง Dream Weaver ของ Gary Wright ที่เป็นตัวชูโรงให้เครเวนอินกับการสร้างสรรค์ฉากต่างๆ อีกทั้งยังมีแรงบันดาลใจบางส่วนมาจากศาสนาตะวันออกอีกด้วย แต่ว่า inspiration หลักในการสร้างหนังเรื่องนี้มาจากตัวเวส เครเวนเองนี่แหละ ที่เมื่อตอนที่เขายังเป็นนักเรียนฟิล์ม หนังจบของเขาก็คือการทำภาพยนตร์ล้อเลียนหนังสยองขวัญร่วมสมัย และถ่ายทำกันบนถนนเอ็มสตรีทในเมืองโพสต์แดมรัฐนิวยอร์ก ตัวร้ายของหนังของเครเวนมีชื่อว่า Freddy Krueger ซึ่งเป็นการดึงเอาส่วนหนึ่งของวัยเด็กของเครเวนมาใช้ ในคืนหนึ่ง ในขณะที่เครเวนยังเป็นเด็กหนุ่ม เขาเห็นชายชราคนหนึ่งเดินอยู่บนทางเดินข้างหน้าต่างบ้าน ชายคนนั้นหยุดมองเด็กชายเครเวนจนเขาขนหัวลุกไปทั้งร่าง รวมมาถึงในตอนเด็กที่เขาเคยถูกเด็กชายที่ชื่อ Freddy Krueger นั้นแกล้งที่โรงเรียนอีกเช่นกัน ซึ่งกลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้าง Freddy Krueger ในหนังจบการศึกษาของเขาขึ้นมา อีกทั้งเขายังเลือกที่จะทำเสื้อสเวตเตอร์ของครูเกอร์เป็นสีแดงและเขียว หลังจากอ่านบทความในนิตยสารที่ระบุว่าสีทั้งสองสีนั้นเป็นสีที่ขัดแย้งกับจอประสาทตาของมนุษย์มากที่สุด เพื่อที่จะสื่อว่าชายนามว่า Freddy Krueger นี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว น่าเกลียด น่ารังเกียจ บิดเบี้ยว และวิปริตขนาดไหน แต่จะว่าไปคริสต์มาสก็แดงเขียวเหมือนกันนะ เวส เครเวนเริ่มเขียนบทภาพยนตร์เรื่อง A Nightmare on Elm Street ประมาณปี 1981 หลังจากที่เขาเสร็จสิ้นการทำหนังเรื่อง Swamp Thing ในปี 1982 เขาก็ได้นำบทภาพยนตร์ไปเสนอที่สตูดิโอหลายแห่งทั้ง Walt Disney Paramount Universal ซึ่งทั้งหมดก็ดูสนใจบทหนังเรื่องนี้ แต่ด้วยความที่พวกเขารู้สึกว่ามันดูยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ พวกเขาจึงได้ปฏิเสธบทหนังเรื่องนี้ไป เวส เครเวนเครียดมาก จนถึงขั้นเอาจดหมายปฏิเสธของทุกค่ายหนัง มาแปะไว้ที่ผนังห้องนอน เพื่อย้ำเตือนตัวเองว่าจะยอมแพ้ในเรื่องนี้ไม่ได้ จนกระทั่งบทหนังได้ตกไปถึงสายตาของ New Line Cinema ค่ายหนังที่เพิ่งตั้งขึ้นมาได้ไม่นาน ซึ่งในตอนนั้นทำหน้าที่แค่จัดจำหน่ายและหาหนังมาฉายเท่านั้น พวกเขาตกลงและจะช่วยกันระดมทุน และพยายามที่จะสร้าง A Nightmare on Elm Street ให้ได้ แม้มันจะยากลำบากขนาดไหน เพราะว่าทางค่ายเห็นถึงศักยภาพของหนัง และการเฟ้นหานักแสดงนำมาเล่นเป็น Freddy Krueger นั้นก็ยากแสนยาก เครเวนมีการ test หน้ากล้องและแต่งหน้านักแสดงชายหลายคน รวมไปถึงเคนฮอตเดอร์ ซึ่งต่อมาเขาจะกลายเป็นที่รู้จักจากการรับบทบาทเป็นเจสันวอร์ฮีสไอคอนแห่งวงการหนัง slasher ซึ่งตัวเขานั้นเป็นหนึ่งในผู้ที่เวส คราเวนพูดคุยด้วย เกี่ยวกับการมารับบทบาทเฟรดดี้ ผมได้พบกับเวส เครเวนหลายครั้งในช่วงที่เขากำลังพัฒนาตัวละคร Freddy Krueger อยู่ เครเวนเขาไม่รู้ว่าตัวเองต้องการคนแบบไหนกันแน่ จึงได้ควานหาไปเรื่อยๆ ผมจึงมีโอกาสเท่าๆกับคนอื่นๆนั่นแหละ เขาอยากได้คนตัวใหญ่ๆ ยิ่งถ้ามีแผลไฟไหม้ด้วยยิ่งดี ฮอตเดอร์กล่าว แต่ถ้าว่าต่อมาแนวคิดของเครเวนก็ได้เปลี่ยนไป หลังจากได้เจอกับโรเบิร์ต อิงลันด์ชายผู้ที่มีรูปร่างเล็ก ผมหานักแสดงที่เล่นเป็น Freddy Krueger แบบดุดันอย่างที่ผมต้องการไม่ได้เลย ทุกคนดูเงียบเกินไป เห็นใจเด็กๆเกินไป จนกระทั่งผมได้มาเจอกับโรเบิร์ต ซึ่งเขาทำให้ผมประทับใจมาก เวส เครเวนกล่าว การถ่ายทำใช้เวลาไปทั้งหมด 32 วัน มีการใช้เลือดปลอมไปมากกว่า 500 แกลลอนสำหรับฉากน้ำพุเลือด ตัวละครนำในเรื่องได้แก่แนนซี่และเกลนที่รับบทโดยเฮเธอร์แลงเกนแคมป์และจอห์นนี่เดฟที่รายหลังนี่ถือได้ว่าเป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของเขา ก่อนจะกลายเป็นซุปตาระดับตำนาน แบบที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ในตอนแรกพวกเขาตั้งใจให้ตอนจบของหนัง กลายเป็นเพียงแค่ความฝันของตัวละครที่ฝันร้าย แต่ก็ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นอย่างที่เราเห็นในภาพยนตร์ในที่สุด ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการตัดต่อใหม่ถึง 3 ครั้ง จนได้รับเรท R และอนุญาตให้เข้าฉายได้ในที่สุด หนังได้เข้าฉายและประสบความสำเร็จทางด้านการเงินแบบทันที ทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า 57 ล้านเหรียญ จากงบประมาณเพียงแค่ 1.8 ล้านเหรียญ อีกทั้งหนังยังได้รับคำชมมากมายจากทั้งคนดูปกติและนักวิจารณ์ ที่บางคนถึงกับยกย่องเลยว่า เป็นหนึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เคยมีการสร้างมา ได้ถูกเลือกให้เก็บรักษาไว้ในทะเบียนภาพยนตร์แห่งชาติอเมริกัน อีกทั้งมันยังถูกต่อยอดไปเป็นสินค้าและ story อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหนังภาคต่อนั่นเอง A Nightmare on Elm Street 2 Freddy's Revenge ออกฉายบนแผ่นฟิล์มครั้งแรกเมื่อปี 1985 เล่าเรื่องราวของเจสซี่ วอลส์เด็กวัยรุ่นที่ครอบครัวของเขานั้นได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเก่าของแนนซี่ทอมสันบนถนนเอมส์ ก่อนที่จะได้พบเจอกับเหตุการณ์คุกคามของ Freddy Krueger อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันกลับมาแผลงฤทธิ์ผ่านการเข้าสิงร่าง และบังคับให้เจสซี่ฆ่าคนอื่นไปเรื่อย ไม่ได้เจาะจงแค่กลุ่มวัยรุ่นอีกแล้ว แต่แล้วสุดท้ายโดยการช่วยเหลือจากลิซ่า แฟนสาวที่เจอบันทึกเก่าของแนนซี่ ก็สามารถทำให้ทั้งคู่รอดจากเฟรดดี้มาได้ หรือเปล่านะ A Nightmare on Elm Street 2 Freddy's Revenge เป็นภาพยนตร์สยองขวัญอเมริกันที่ออกฉายในปี 1985 กำกับภาพยนตร์โดยแจ็คโซเดอร์ เขียนบทโดยเดวิดแซตคิน และนำแสดงโดยโรเบิร์ตอิงลันด์ในบทบาท Freddy Krueger เช่นเดิม การผลิตหนังภาค 2 นั้นเริ่มขึ้นในอีกหนึ่งปีต่อมา หลังจากหนังภาคแรกประสบความสำเร็จ มีแนวคิดสำหรับเรื่องราวในหนังภาคต่อมากมาย ทั้งการใช้เรื่องของการตั้งครรภ์และการถูกสิงสู่ ที่ต้องการให้เฟรดดี้เข้าสิงลูกในครรภ์ของผู้เป็นแม่ แต่แนวคิดนี้ก็ถูกยกเลิกไป เพราะว่าผู้บริหารของ New Line Cinema ในตอนนั้น อย่างซาร่า ริชเชอร์กำลังตั้งครรภ์ในเวลานั้นพอดี พวกเขาจึงได้ใช้แนวคิดที่ต้องการยกย่องหนังเรื่อง Rosemary's Baby แทน ซึ่งมันจะเกี่ยวกับครอบครัวใหม่ที่ได้ย้ายเข้ามาในบ้าน และเหล่าเด็กวัยรุ่น แต่ยังเลือกใช้ฟังก์ชันให้เฟรดดี้สามารถเข้าสิงสู่ได้อยู่ ได้มีการพยายามชักชวนให้เวส เครเวนกลับมากำกับอีกครั้ง แต่ทว่าตัวของเขานั้นกลับมองว่าหลายอย่างในบทมันแปลกและเด๋อมากเกินไป เขาไม่เห็นด้วยในหลายอย่าง และไม่สามารถจะเปลี่ยนมันได้ เลย say goodbye โปรเจกต์นี้ไป ต่อมาโปรเจกต์จึงได้ถูกส่งต่อให้กับแจ็คโซเดอร์ผู้กำกับที่ทำหนังมาแค่ไม่กี่เรื่อง ซึ่งตัวเขาไม่ได้มีความสนใจที่จะสร้างภาพยนตร์สยองขวัญเลย แต่ว่าเมื่อเขารู้ว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้เขามีหน้ามีตาในวงการผู้กำกับได้ เขาก็ตอบตกลง ในตอนแรก New Line Cinema ต้องการประหยัดงบ โดยคิดที่จะไม่จ้างโรเบิร์ตอิงแลนด์กลับมาเล่นเป็น Freddy Krueger ต่อ และจะใช้นักแสดง no name คนอื่นในการใส่หน้ากากยางเพื่อเล่นบทนี้แทน เหมือนกับที่ค่ายอื่นทำกับตัวละครเจสันวูฮีสและไมเคิลไมเยอร์ส แต่พวกเขาก็กลับเปลี่ยนใจ เพราะพวกเขาเห็นว่าการแสดงลักษณะท่าทางการเดิน และทุกอิริยาบถของอิงแลนด์นั้น มันไม่ได้เหมือนกับใคร และมันก็คล้ายกับสัตว์ประหลาดจากร้านขายของราคาถูก พวกเขาจึงได้รีบตามอิงแลนด์กลับมาอย่างไวในที่สุด A Nightmare on Elm Street 2 Freddy's Revenge ออกฉายและทำรายได้ไป 30 ล้านเหรียญ จากงบประมาณเพียงแค่ 3 ล้านเหรียญ ได้รับคำวิจารณ์ที่มีทั้งดีและไม่ดีคละเคล้ากันไป และก็เลี่ยงไม่ได้ที่มันจะถูกเปรียบเทียบกับหนังภาคแรกที่สร้างมาตรฐานไว้สูงเกินไป จนทำให้หนังภาค 2 นี้ประสบความล้มเหลวในสายตาของใครหลายคน A Nightmare on Elm Street 3 Dream Warriors ออกฉายบนแผ่นฟิล์มครั้งแรกเมื่อปี 1987 เล่าเรื่องราว 6 ปีให้หลัง หลังจากหนังภาคแรก คริสเตน ปาร์เกอร์ เด็กสาววัยรุ่น ได้ฝันประหลาดเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมันทำให้เธอเริ่มสร้างบ้านจำลองตามภาพที่เธอเห็นในฝัน จนกระทั่งบ้านจำลองใกล้เสร็จ เธอก็ได้เข้าสู่ห้วงความฝัน และได้พบเจอกับ Freddy Krueger ที่ออกมาพยายามไล่ฆ่าเธอ คริสเตนถูกจับเข้ารักษาในโรงพยาบาล ที่นั่นเต็มไปด้วยเหล่ากลุ่มเด็กที่มีปัญหาด้านการนอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขานั้นล้วนเคยฝันถึงชายคนเดียวกัน คริสเตนได้เริ่มร้องเพลงที่เธอได้ยินในฝัน จนกระทั่งมีหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ คนคนนั้นก็คือแนนซี่ทอมสัน ที่ตอนนี้ทำงานอยู่ในสถานพยาบาลแห่งนี้ แนนซี่พยายามหาทางช่วยคริสเตน ก่อนที่จะพบว่าตัวของคริสเตนนั้นมีพลังพิเศษ สามารถดึงใครเข้ามาในฝันของเธอก็ได้ แนนซี่ได้พยายามหยุดเรื่องนี้ผ่านการช่วยเหลือของหมอนิวกอร์ดอน ที่ตอนนี้เริ่มเชื่อเรื่องของเฟรดดี้แล้ว และตอนนี้พวกเขาก็ได้รับรู้ความจริงว่าแท้จริงแล้ว Freddy Krueger ก็คือลูกของอแมนดาครูเกอร์ เจ้าหน้าที่หญิงในยุค 40 ที่โดนเหล่าอาชญากรจับขังไว้และข่มขืนอยู่นับร้อยครั้ง จนออกมาเป็น Freddy Krueger นั่นเอง ทางเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ ก็คือจะต้องนำกระดูกของเฟรดดี้ไปฝังลงหลุม เพื่อไม่ให้มันออกมาแผลงฤทธิ์ได้อีก แนนซี่ คริสติน และเด็กทั้งหมดได้พยายามเข้าไปหยุด Freddy Krueger ในฝันหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ จนสุดท้ายด้วยการเสียสละชีวิตของแนนซี่ทำให้หมอนิวกอร์ดอนจัดการฝังกระดูกของ Freddy Krueger ลงหลุมได้สำเร็จ A Nightmare on Elm Street 3 Dream Warriors เป็นภาพยนตร์สยองขวัญแฟนตาซีอเมริกันที่ออกฉายในปี 1987 กำกับภาพยนตร์โดยชาร์ค รัสเซลที่ถือเป็นผลงานการกำกับเรื่องแรกของเขา และ story ของเรื่องราวนี้ก็ได้รับการ develop โดยต้นฉบับอย่างเวส เครเวน หลังจากที่ A Nightmare on Elm Street 2 Freddy's Revenge ประสบความล้มเหลว ทาง New Line Cinema เลยไม่แน่ใจว่าจะสร้างหนังภาค 3 ต่อดีไหม เวส เครเวนผู้กำกับของหนังภาคแรกนั้น ไม่พอใจกับหนังภาค 2 แต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าเขาต้องการให้มันเป็นแค่หนังภาคเดียวจบ ไม่ได้ต้องการที่จะสร้างภาคต่อ แถมหนังภาค 2 ยังล้มเหลวแบบยับๆอีก เลยทำให้เวส เครเวนอดใจไม่ไหว ที่จะต้องกลับมาปิดตำนาน สานต่อเรื่องราวของเฟรดดี้ในภาคที่ 3 และต้องการให้เรื่องราวจบลงแค่ภาคนี้เท่านั้น แต่ตัวเขาก็ไม่ได้กลับมากำกับต่อ เพราะติดคิวถ่ายหนังเรื่องอื่นอยู่ ทำได้เพียงแค่เขียนเรื่องราวและบทภาพยนตร์ให้เท่านั้น ซึ่งแนวคิดแรกของเวส เครเวนก็คือต้องการให้ Freddy Krueger บุกเข้าไปยังโลกแห่งความเป็นจริง และคอยหลอกหลอน และฆ่านักแสดงที่กำลังถ่ายทำหนังภาคต่อของ A Nightmare on Elm Street ซึ่งแน่นอนว่าทางค่ายไม่เอาด้วย เครเวนได้พัฒนาบทหนังต่อไป และตัดสินใจว่าจะต้องใช้กลุ่มคนในการต่อสู้กับเฟรดดี้แทน ไม่ใช่เพียงแค่ตัวละครใดตัวละครเดียวอีกต่อไปแล้ว และยังใส่ตัวละครแนนซี่ที่รับบทโดยเฮเธอร์แลงเกนแคมป์เจ้าเดิมลงไปด้วย ซึ่งเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร เขาพัฒนาบทต่อไป จนหนังได้ผู้กำกับอย่างชัค รัสเซล ซึ่งต่อมาเขาได้กล่าวว่าบทของเวส คราเวนนั้น มีความหยาบคายและรุนแรงกว่านี้มาก พวกเขาต้องปรับให้มันดู soft ลงจากหลายๆอย่าง อีกทั้งยังมีบทที่โรเบิร์ต อิงแลนด์พยายามเขียนขึ้นมาอีกด้วย ว่าด้วยเรื่องราวที่พยายามจะบอกว่า Freddy Krueger นั้นโดนวางแผนให้กลายเป็นฆาตกรมาตั้งแต่แรก โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ก็ไม่ได้ใช้เรื่องราวนั้นในหนังภาคนี้ หนังถูกถ่ายทำและเต็มไปด้วยปัญหามากมาย เนื่องจากชาร์ล รัสเซลยังไม่เคยกำกับหนังใหญ่มาก่อน เขาต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง storyboard และ special effect มากมาย A Nightmare on Elm Street 3 Dream Warriors เข้าฉายและทำรายได้ในประเทศไปมากกว่า 45 ล้านเหรียญ จากทุนสร้างเพียงแค่ 4 ล้านเหรียญเท่านั้น ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จแบบสวยหรู ยังรวมไปถึงคำวิจารณ์ในแง่บวกอีกมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่มองนี่ว่าคือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในซีรีส์ฝันร้ายแห่งถนนเอมส์ และนั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ Freddy Krueger และภาพยนตร์ชุด A Nightmare on Elm Street หนึ่งใน 13 ตัวละครสยองขวัญที่ดีที่สุดในโลกของภาพยนตร์ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆ อยากติดตามข้อมูลของเหล่าตัวละครสยองขวัญที่ชื่นชอบ ซึ่งกำลังเตรียมเข้ามาให้ทุกคนได้เผชิญหน้ากันอีกหลายตัวต่อจากนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และกดปุ่ม Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ทันต่อการรับมือกับเหล่าตัวละครสยองที่กำลังจะตามมาอีก และสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ